คนกลัวผีนี่ชอบเขียนเรื่องผี
อาจารย์กลัวผีเหรอครับ
ตัวดีเลย คนกลัวผีนี่แหละชอบเขียนเรื่องผี
ก่อนที่อาจารย์จะมาเขียนเรื่องผีเนี่ยอาจารย์ทำอะไรมาก่อนนะฮะ
ก็เขียนป้ายลงหนังลงหนังอำเภอก็เขียนป้ายลงหนังกลางคืนก็ตีกลองหมอลำ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยหาเงินค่าเทอมเองอะไรเองพ่อแม่ไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่ครับ
ตอนเราไปเขียนป้ายโรงหนังนี่ เราวาดเป็นแล้วเหรออาจารย์
เขียนตัวหนังสือเป็นแล้วตัวหนังสือแบบเนี้ยเบื้องตะลุยแดนนึงเงี้ย
ป้ายหมายถึงว่าเป็นแค่ตัวหนังสือยังไม่มีภาพใช่ไหม
ยังไม่มีภาพครับนานๆถ้าหนังใหญ่ๆกินก็จะมีภาพประกอบหน่อยนึงพระเอกผมอยู่โรงหนังมันก็เขียนป้ายต่างหาก
อ๋อ อ๋อ
ผมไม่ได้ใฝ่ฝันที่จะมา โอ้จะต้องเข้ากรุงเทพนะมันถึงจะได้เป็นนักเขียนการ์ตูนผม
อ่า
เลิกใฝ่ฝันเลย
อืม
ผมหันไปเล่นดนตรีตีกลองหมอลำมั่งกิน
อืม
จะไปหากินแบบว่าแบบอะไรก็ได้จบม.3 เดี๋ยวความรู้แค่ไหนก็ได้แค่นั้น
อืม จุดเริ่มต้นของเรื่องผีเนี่ยมันมาไงการ์ตูนผีเล่มละบาทเนี่ยสำหรับอาจารย์
มันมาจากความชอบของเราโดยเฉพาะคนกลัวผีนี่ชอบเขียนเรื่องผี
เนื้อเรื่องเรามาจากไหนอาจารย์
คิดเอา
คิดมัน
หนึ่งจากการดูหนังจากการอ่านหนังสือ
อ่า
ผมได้ อานิสงส์จากอยู่หนังสือพิมพ์เดนิวมันอยู่กับแหล่งสื่อแหล่งที่อ่านหนังสือแต่ผีมันไม่มีตัวตนอย่างที่ในภาพผมเขียนนะ
เหรอ
พอผมเขียนภาพพวกผีผมมันจะแบบออกแนวปีศาจออกแนวโหดๆฉีกไส้ฉีกพุงหน้าแหวะตาโบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่ผีจริงๆไม่ทำให้เห็นขนาดนั้นหรอกครับ
อืม
มันก็เห็นแค่เป็นควันเป็นเคลื่อนไหวเป็นเสียงใช่ไหม
อืม ผีไทยเนี่ยมันมีเสน่ห์ไหมอาจารย์เสน่ห์ของมันคืออะไร ผีไทย
มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของผีไทย
ยังไงครับ
อย่างว่าผีกระสืออย่างนี้ไส้ประเทศอื่นไม่มีมีอยู่เจ้าเดียวเนี่ย มีญี่ปุ่นเอาไปเรียนแบบหน่อยนึงแต่ไส้ของเขาสวยกว่า
อ่า
โหดกว่าผีฝรั่งเพราะว่าผีไทยผีปอบมันกินข้างในกินตับไตไส้พุงในคนเหี่ยวหนังแห้ง ตายแต่ผีฝรั่งมันปีเขี้ยวกัดก้านคอดูดเลือดแห้งเหมือนกัน และอันไหนน่ากลัวกว่ากัน
อืม
แต่ถ้าหากว่าเป็นภาพจากสมุดวาดเขียนเล่มละบาท มันดูได้นานๆพวกโอ้คนนี้เขียนเส้นเขียนผีเหมือน
อืม
ถามจริงเคยเห็นผีแล้วต้องบอกว่ามันเหมือนมันดูว่ามันน่ากลัวเท่านั้นก็พอใครเขียนจะน่ากลัวแค่ไหน
อ่า อ่าค่ะ
ผีต้องมีอิทธิฤทธิ์ครับ
อืม
บอกโหผีมาเต็มหน้าต่างเลยอย่างเงี้ยมีที่ไหนหน้าคนเต็มหน้าต่าง ผีเท่านั้นแหละที่ทำได้
อืม
ใช่ไหมล่ะผีเปรตเป็นผีที่น่ากลัวที่สุดหรอครับ ถึงมันจะไม่มีอันตรายเหมือนอย่างอื่นมันแต่มันรูปร่างมันเดียว
อืม
สูงครับ
อืม
นั่งอยู่ศาลาการประเรียนนี่มีแต่ขามันผ่านอย่างเงี้ยคุณน่ากลัวมันแล้วตัวมันอยู่ไหน
อืม
นู่นสูงเท่าหอระฆังนู่น
อืม
แหงนหน้าอย่างงี้ดู ตามเรื่องอะนะแต่ของจริงไม่เคยเห็น
อ่า อาจารย์เล่าให้ฟังถึงช่วงที่มันรุ่งเรืองสุดๆหน่อยได้ไหมฮะว่าการ์ตูนผีในยุครุ่งเรืองเนี่ยมันเป็นยังไงครับอาจารย์เยอะไหม
สมัยเฟื่องเฟื่องนี่เป็นแสนนะ พิมพ์เป็นแสนพวกตัวหลักๆก็มีของสากลการพิมพ์ ทวีปัญญา
อืม
กับบางกอกรู้สึกว่าจะเยอะกว่าเพื่อนเอาจริงเอาจังกว่าเพื่อน
อืม
ครับเป็น
อาจารย์เขียนมากี่เรื่องแล้วผีครับ
โอ้ 3-4 พันเรื่องได้มั้งครับเฉพาะสิริสารลงพิมพ์เดียวก็เป็นพันแล้วอ่ะที่เขาบอก
3-4 พันเรื่องนะ
มันแล้วแต่บางปีบางปีเล่นเรื่อง ผีสางนางไม้บางปีก็เล่นเรื่องนิยายล้างโลกนิยายวิทยาศาสตร์ครับบางทีผมก็
แล้วแต่ความนิยม
ขับเลยความนิยม บางทีก็เจาะประวัติศาสตร์ของเสือนั่นเสือใบเสือฝ้ายเสืออะไรมาเขียนเป็นเรื่อง เอกลักษณ์ของเรื่องระบาดจะเป็นอย่างนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
อืม
ก็สอนคนไปในตัวที่อ่าน
อืมที่เคยเขียนมาอาจารย์โต๊ด ชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมที่แบบเรื่องประทับใจที่เคยเขียนมาเลย
ก็15 ค่ำเดือน 11นี่นะครับ
15 ค่ำเดือน 11
รู้สึกว่าจะมีเกียรติพอสมควรเพราะว่าจู่ๆเขามาตามผม คุณจิระมลิกุลบอกไปตามคนที่ลายเซ็นนี่ไหมสิ มาให้เขาเขียนบทนำเขาเรียกบทนำมา
อืม ครับที่
หนังยังไม่เข้าโรงเลยให้ผมเขียนเนี่ยเขียนตามสคริปต์เนี่ย
อ๋อ
เริ่มเรื่องที่อย่างนั้นอย่างนี้
อืม
เขียนมา48แผ่นบอกว่าคิดค่าเรื่องเขียนเท่าไหร่บอกโอ้ยถ้าได้สัก 5,000 6,000 ก็ดีแล้วว่ะเขียนงั้น บอกเอาเท่าไหร่เอา10,000ได้ไหมก็ดีครับบอกเอาเงินสดให้ผมเลย10,000เขาบอกเขียนกี่วันโอ้ยครึ่งเดือนครับเสร็จ48หน้าผมเขียนอยู่15 วัน
มันถึงจุดพีคแล้วการ์ตูนผีอาจารย์ มันเริ่มได้รับความนิยมแบบลดลงเนี่ยมันช่วงไหนครับอาจารย์
มัน สิ่งที่พิมพ์มันลดลงเพราะว่ามันเริ่มพอมีมือถือมาพฤติกรรมคนเริ่มเปลี่ยนแล้วไปไม่รอดครับเจ๊งเลย
พอ
ผมหงอยอยู่2 ปีผมก็กินบุญเก่าบ้างตีกลองหมอลำไอ้ตีกลองแห่งานบวชวงหัวหน้าวงผมอยู่ปากซอยนี่เองวงธนูศิลป์ มันไม่มีการ์ตูนเขียนแล้วจะไปส่งโรงพิมพ์ไหนโรงพิมพ์ไม่มีเลยอึดอัดเลยผมจะกลับบ้านนอกก็จะไปอยู่กับใครอยู่นี่ก็ไม่มีงานทำผมก็ว่างๆผมก็ปั้นค่าเวลาไปเผื่อบางทีไม่ได้ขาย
อืม
ราคาถูกๆไป
อืม
400 500ไม่เกิน1,000เกิน 2,000
อืมอืม ถ้าเรามาบ้านอาจารย์โต๊ดจะเจอคนนี้รับแขกคือ
ต้องเจอครับ
อาจารย์โต๊ดบอกชื่อเจ๊สวย
ครับ
นะครับ เห็นว่าทำจากวัสดุเหลือใช้ส่วนใหญ่ไปเมื่องานเปเปอร์มาเช่อาจารย์จะทำจากวัสดุเหลือใช้หมดเลย
ครับผม
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวพาไปดูทีละชิ้นอาจารย์
ครับ ครับ
อันนี้ใครอาจารย์เนี่ยไหนนางใครเนี่ยนางเงือกที่ไหน
ครับ อ๋ออันนี้มีในเรื่องครับ
อ๋อนี่เรื่องเหรอ
มีในเรื่องจอมคาถาธุดงค์นางเงือกนี่ มันไปกินเขากินคนสองคนท้องก็เลยใหญ่อย่างเงี้ย
โอ้ ตัวนี้คือทำมาจากอะไรอาจารย์
ตัวนี้ก็เศษ กล่องสุรา บ้าง
กล่องเหล้าพูดง่ายๆกล่องเหล้า
กล่องเหล้า ซองกาแฟ
ซองกาแฟ
ครับที่เขา
อันนี้คือล่ม
กินแล้วทิ้ง
อันนี้คือล่ม
ไอ้นี่ร่มที่มันกลางร่มมันกั้นฝนไม่ได้แล้วมันก็มาเป็นปีกซะ พอพิฆเนศนี่ทำจากกล่องเหล้ารีเจนซี่ที่เขาทิ้งแล้วผมเลาะเอาไอ้สีทองทองมันมาข้างในรู้สึกว่าจะเป็น กระดองเต่าหรือไงก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้
อ๋อ
อันนี้ฮาเลมครับนี่ฮาเลมมีสาวๆยืน
อันนี้คือฮาเลม
ครับ
ผมถามนิดนึงอาจารย์ตอนที่อาจารย์ก่อนวาดการ์ตูนผีอ่ะอาจารย์เคยวาดการ์ตูนแนวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้างไหม
ครับก็ เป็นธรรมดามันก็ต้องได้มันก็ต้อง ก็จัดอยู่ในตัวดีคนหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้
แล้วก็สุดท้ายครับอาจารย์คำถามสุดท้ายเลย อาจารย์คิดว่า อาจารย์จะเขียน การ์ตูนผีอย่างเงี้ยไปอีกนานเท่าไหร่ครับ
มัน ก็จนกว่าจะไม่รับแล้วล่ะครับเพราะผมไม่รู้จะทำอะไรผมทำอะไรก็มีเป็นนะ ไม่ได้อายุก็มากอายุก็65แล้วอีกไม่กี่เดือนนี่ก็66นี้ผมจะไปเขียนแล้วก็เขียนได้อย่างนี้ก็เขียน สร้างงานออกมาได้มีคนยอมรับผมก็อยู่ได้อย่างเงี้ยครับ
รู้จักพี่โต๊ดเพราะว่า ไปถ่ายรายการที่ร้าน เนื่องจากเป็นนักสะสมการ์ตูนเรื่องระบาดนะครับทางรายการก็เลยบอกว่าไหนๆสะสมแล้วเนี่ย ขอไปเอานักวาดนักเขียนที่ชื่นชอบมาได้ไหมเราก็บอกโอ้ดีเลยเพราะว่ายังไม่เคยเจอนักเขียน เขาก็ไปจัดการหามาให้เรียบร้อยเลยเราก็เลยเจอกันตอนสัมภาษณ์ จากนั้นก็เลยคุยกันพี่โตก็บอกว่าช่วงนี้ไม่มีหนังสือพิมพ์ไม่มีวาดละเพราะว่าลงพิมพ์ปิ่มหมดละถ้าวันไหนว่างสะดวกไปเอ็กลองมาที่บ้านได้ไหมเผื่อจะมาดูว่าจะทำอะไรได้บ้าง ก็มาดูผลงานก็ตกตะลึงเหมือนกันนะว่าเฮ้ยนอกจากแกจะวาดรูปแล้วเนี่ยแกยังมีความสามารถในการปั้นกระดาษเปเปอร์มาเช่ได้ด้วยแล้วก็มันมีลูกค้าที่สนใจงานแกก็คือมีทั้งญี่ปุ่นมีทั้งเบลเยียมมีทั้งสิงคโปร์มีฮ่องกงมันเริ่มมีลูกค้าต่างชาติเข้ามาสนใจคือเขาสนใจงานไทยๆงานผีไทยเราก็คิดว่า ถ้าลูกค้าต่างชาติสนใจเกี่ยวกับงานไทยเนี่ยแสดงว่ามันมีโอกาสที่จะไปได้ไกลกว่านี้
อืม
นะครับแล้วก็เป็นจังหวะพอดีที่มีน้องที่รู้จักคนหนึ่งมาบอกว่าช่วงนี้ NFT กำลังฮิตเขาเอาผลงานของศิลปินเนี่ยไปอยู่บนออนไลน์ NFT ก็คือ Non Fungible และ Token ก็คือ
อือฮึ
ทำสินค้าเป็นมูลค่าสินทรัพย์ในรูปของดิจิตอลเอาผลงานของศิลปินเนี่ยสามารถไปวางขายได้บนออนไลน์
อืม
แล้วคนทั่วโลกเลยจะเข้ามาดูพี่โต๊ดก็คือเป็นคนแรกๆอยู่แล้วที่เรามีผลงานเก็บอยู่เยอะมากก็เลยดึงพี่โต๊ดเป็นคนแรกซึ่งไปอยู่บนศิลปิน NFT
ติดตามได้เข้าไปกัน
ติดตามได้เข้าไปดูที่ NFT ของ Atakito Shop เนื่องจากปกติมีคนมาติดต่อให้วาดไปอยู่ในนั้นแล้วนะครับก็มีทางเออร์เฟสเนี่ยที่เขาติดตามผลงานมาเขาก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเขาจะทำไปทางเชิงพาณิชย์ได้ไหมก็คือวาดแนวแบบเนี้ย แนวที่อาจารย์โต้ถนัดนี่แหละแต่ว่าเป็นทาง product ของเขา
อืม
แต่ไม่คิดว่าเขาจะทำได้เยอะขนาดนี้นะเขาไปต่อยอดทำเป็นผ้ายันทำเป็นเสื้อทำเป็นผ้าปิดปากทำเป็นกระเป๋าตังค์ทำเป็น
อืม
box set ขึ้นมาเนี่ย
อืม
แบบเยอะแยะมากเลย
แล้วในอนาคตต่อไปนี่คือป๋าเอ็กมองว่า ไอ้การ์ตูนผีของไทยเนี่ยมันจะ ไปในทิศทางไหนต่อครับอาจารย์
ผมว่ามันยังไปได้เยอะคือศิลปินเราโดยส่วนมากมักจะเป็นศิลปินรุ่นเก่า อาจจะยังไม่มีความรู้ความสามารถในด้านทางด้านคอมพิวเตอร์หรือด้านเขียนแกก็จะเป็นลักษณะเขียนเก่าๆซึ่งจริงๆตรงคนอย่างเงี้ยเราน่าอนุรักษ์ไว้ถึงสิ่งพิมพ์จะหายไปแต่ถ้ามันมีคนที่สามารถเชื่อมต่อโลกสองโลกได้เนี่ยโลกของคนรุ่นเก่าโลกของคนรุ่นใหม่เชื่อมต่อกันประสานงานกันให้ออกไปเนี่ยผมว่ามันยังจะขยายเผยแพร่วัฒนธรรมบางอย่างออกไปได้เยอะ รูปบางอย่างที่แกว่ามาเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆมันจะมีเรื่องราวมันอยู่ เป็นเรื่องของบรรยากาศชนบทในอดีตเรื่องราวของงานในอดีตผีสมัยก่อนเป็นยังไงเรือนไทยเป็นยังไงบรรยากาศก็นี่คือการถ่ายทอดวัฒนธรรมซึ่งถ้ามันไม่มีคนมาต่อมันก็จะสูญหายไปเพราะเด็กรุ่นใหม่ๆจะวาดเป็นแนวญี่ปุ่นเป็นแนวอะไรหมดละแต่ถ้ามาแบบเนี้ยมันจะมาถ่ายทอดวัฒนธรรมไปต่อได้ไปในอนาคต
คนกลัวผีเนี่ยชอบเขียนเรื่องผี
อาจารย์กลัวผีอะครับ
ผมเนี่ยตัวดีเลย ไปเที่ยวงานตามบ้านนอกทีนี้มืดมืดเดินกลางทุ่งมืดมืดนี่ข่มกลัวผีเนี่ยเป่าเมาแกนเสียงดังลั่นเลย
ต่อได้เลยครับต่อได้เลยครับ record อยู่
แค่นั้นครับ
ผมเป็นผีผมก็ไม่หลอกอาจารย์ละผมเต้นดีกว่า
มันจะรูดปืด